Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKPINK VIP คลิปนี้อาจจะเอาข่าวคราวความปังของสี่สาว BLACKPINK มาฝากค่ะ เริ่มจากข่าวของ BLACKPINK ในประเทศเวียดนามก่อนเลย เมื่อคอนเสิร์ต Bornpink ณเวียดนามได้กลายเป็นวาระแห่งชาติไปแล้วค่ะ เพราะเวียดนามเล่นใหญ่มาก ด้วยการต้อนรับ BLACKPINK in Viet Area ถึงขนาดทำให้สนามบินนานาชาติดานัง เต็มไปด้วยสีดำและสีชมพู ทุกสิ่งทุกอย่างในสนามบินมีแต่สีดำและสีชมพูในทุกๆ area พี่เวียดเล่นใหญ่มากแม่ อลังการเอิงเอยเวอร์แล้วนี่คือเตรียมต้อนรับ BLACKPINK ไว้เกือบเดือนเลย But I'm not surprised because this is Queen BLACKPINK ก็เมื่อราชินีทั้งสี่จะเสด็จทั้งที ก็ต้องต้อนรับกันอย่างประทับใจ มันอบอุ่นที่สุดเลยค่ะ นอกจากนี้ในหนังสือพิมพ์ Seoul News ของเกาหลีก็ออกบทความเกี่ยวกับการจัดคอนเสิร์ต Bornpink ที่เวียดนามด้วยนะคะ ในหัวข้อที่ว่าโอกาสทอง การแสดงของ BLACKPINK ในฮานอยนั้นน่าตื่นเต้น และนี่คือเวียดนาม โดยรายละเอียดของบทความบอกว่า ก่อนหน้านี้การแสดงของ BLACKPINK ในกรุงฮานอยทำให้เกิดประเด็นร้อนขึ้น เนื่องจากมีภาพ setlist ที่ถูกปล่อยออกมาในโลกออนไลน์ว่ามีเพียง สิบสาม เพลง ที่ผ่านการพิจารณาให้เล่นในคอนเสิร์ตได้ แต่ต่อมา วาย จี ก็ออกมาปฏิเสธว่า setlist นี้ไม่ใช่ setlist ที่จะใช้แสดงในเวียดนาม สี่สาวจะทำการแสดงใน setlist เดิม และใช้รูปแบบเดียวกับทัวร์อื่นๆ BLACKPINK กำลังทำให้เศรษฐกิจท้องถิ่นฮานอยเฟื่องฟู เช่นเดียวกับที่เกิดในสิงคโปร์ มาเลเซีย และไทย ในเดือนมกราคมการท่องเที่ยวของไทยทำรายได้มากกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านดอลลาร์จากคอนเสิร์ต BLACKPINK ส่วนการท่องเที่ยวสิงคโปร์ทำรายได้มากกว่า สามสิบห้า ล้านดอลลาร์จากคอนเสิร์ต BLACKPINK มีการค้นหาที่พักในฮานอยเพิ่มขึ้น สิบ เท่า โดยปริมาณการค้นหามาจากประเทศเพื่อนบ้านเพิ่มขึ้น สองจุดห้า เท่า และเมื่อวานนี้ก็เป็นวันที่มีการเปิดจองตั๋ว BLACKPINK ในเวียดนามเป็นวันแรกนะคะ BLACKPINK ก็ทำสถิติ sold out ขายตั๋วหมดในวันแรกของการแสดงในสนามที่ใหญ่ที่สุดของเวียดนาม Mỹ Đình National Stadium ภายในเวลา หนึ่ง ชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีค่ะ ปังมาก นี่เลยทำให้ BLACKPINK กลายเป็นศิลปิน K-pop วงแรกที่ได้ทำการแสดงในเวียดนาม และขายตั๋วการแสดงคอนเสิร์ตระดับ stadium ในเวียดนามด้วยค่ะ และมาต่อด้วยความปังในชาร์ตเพลงของสี่สาวบ้างนะคะ ตามข้อมูลที่เผยแพร่โดย Circle Chart สองจุดศูนย์ ในวันที่ เจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา เผยว่า BLACKPINK เป็น Global Top Group ศิลปินกลุ่มระดับโลกที่อยู่ในอันดับที่ หนึ่ง ใน Social Chart แผนภูมิโซเชียลรายเดือน โดย BLACKPINK อยู่ในอันดับที่ หนึ่ง เป็นเวลา แปด เดือนติดต่อกัน คือตั้งแต่คัมแบ็กในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และนอกจากนี้พี่ JISOO แห่ง BLACKPINK ก็ยังเป็นศิลปินเดี่ยวที่มีอันดับสูงสุดในแผนภูมิโซเชียลของ Circle Chart สองจุดศูนย์ ในช่วงครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบสาม นี้ด้วยค่ะรักที่สุด ยังไง BLACKPINK ก็คือ number one แบบไม่ต้องแยกเจน เป็นจุดสูงสุดบนห่วงโซ่ K-pop เป็นที่ยอมรับในระดับ global ปังแบบสับที่แท้ true ก็คือ BLACKPINK จริงๆ ค่ะ และเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับคอนในเวียดนามบ้าง บลิงเวียดทำดีมาก น่าชื่นชม รัก BLACKPINK เหมือนกันเลยแอบฝาก BLACKPINK ด้วยนะ มีความสุขกันมากๆในวันคอนเสิร์ตนะคะ และเพื่อนๆล่ะอยากเห็นสี่สาวใส่ชุดยังไงไหนเล่า แอดว่าลิซ่าต้องมาแบบซูเปอร์ฮีโร่อีกแน่ ช่วงนี้น้องดูอินจัด ไม่ก็สีแดงจัดอะ ยังไงเพื่อนๆเม้นกันมาเยอะๆเลยนะคะสำหรับวันนี้แอดลาไปก่อนรักเพื่อนๆมากมาย ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะ ไปละบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย